สวัสดีค่ะก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องหมอควีนพยากรณ์มากดติดตามกดไลค์กดแชร์และคอมเมนต์ทุกท่านนะคะ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมอยู่ทั้งในประเทศและต่างประเทศด้วยค่ะ วันนี้หมอควีนจะมาตรวจดวงชะตานะคะของท่านที่เกิด ราศีสิงห์ นะคะ ชาวราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นั่นเองเรามาดูกันว่านะคะ ปีนี้ ชาวราศีสิงห์ลัคนาสิงห์ปี 2566 2023 นี้ท่านจะพบเจอเรื่องราวเหตุการณ์สถานการณ์ใดนะคะทางด้านการเงินการงานความรักสุขภาพและโชคลาภค่ะ หมอควีนจะใช้ไพ่ยิปซีในการทำนายดวงชะตาให้ทุกท่านนะคะ เรามาดูกันค่ะไพ่ใบแรก เป็นไพ่ของนะคะสี่ดาบ หยิบไพ่ใบแรกเป็นไพ่สี่ดาบคือความกลุ้มใจณขณะนี้นะคะ ตัวท่านเองอาจจะมีเรื่องราวให้กลุ้มใจหรือว่าเหตุการณ์สถานการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของท่านที่ผ่านมา ทำให้ท่านต้องคิดหนัก หรือมีความเครียดความกังวลเป็นอย่างมาก รวมถึงไพ่ใบนี้ความหมายถึงสุขภาพได้เช่นกันค่ะว่าท่านที่เกิดราศีสิงห์หรือลัคนาสิงห์นะคะหลายๆท่านเลย ปีนี้นะคะ ในช่วงตั้งแต่กลางปีขึ้นไปให้ท่านระวังในด้านสุขภาพค่ะนะคะ ความเครียดความกังวล จิตตก ไมเกรน ปวดหัวนะคะ ปวดท้อง โรคกระเพาะนะคะ หรือว่าการผ่าตัดต่างๆที่เกิดขึ้นได้ค่ะ รวมถึงนะคะ ความเครียดที่สะสมมาตั้งแต่หลายๆปี ให้ท่านเนี่ยคลายเครียดนะคะ คลายความกังวลอย่าคิดมาก รวมถึงนะคะ ถ้าอยู่คนเดียวแล้วก็ รู้สึกเครียดหนักๆหรืออะไรต่างๆเนี่ยนะคะ ให้ท่านพยายามมองหา อะไรทำที่คลายเครียดนะคะ หรือว่า พยายามเยียวยาจิตใจตนเองให้อยู่ในสภาวะของแดนบวกให้ดีค่ะ เพราะว่าหากท่านกังวลมากๆเครียดมาก อาจจะเป็นนะคะโรคซึมเศร้าหรือความวิตกกังวลนะคะได้เลย ดังนั้นนะคะก็ให้ระมัดระวังในด้านสุขภาพเป็นอย่างมากเลยปีนี้ค่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ สำหรับท่านที่มีสุขภาพดีแล้วนะคะ ก็อาจจะมีเรื่องราวกังวลของในด้านหน้าที่การงานต่างๆ รวมถึงนะคะ การจับจ่ายใช้เงินที่มีความกังวลเป็นอย่างมากในปีนี้ค่ะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของนะคะ หนึ่งถ้วยหนึ่งถ้วยความหมายคือนะคะ การตัดสินใจ ตัวท่านเองอาจจะมีแนวโน้มในการเปลี่ยนแปลงดวงชะตาชีวิตอย่างเช่นการนะคะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงสถานที่ทำงานแบบฉับพลันทันด่วน การเดินทางไกลทั้งทางน้ำทางบกทางอากาศหรือนะคะ การ เดินทางไปเพื่อเจรจาติดต่อต่อรองเกี่ยวกับนะคะธุรกิจการงานหรือนะคะเกี่ยวกับเรื่องราวของการลงทุนทำธุรกิจอะไรต่างๆ อาจจะทำให้ท่านเนี่ย แก้ไขปัญหานะคะ หรือว่าท่านตัดสินใจแล้วแหละที่จะย้ายออกเปลี่ยนงานหรือว่ามองหางานหาโอกาสใหม่ๆให้กับตนเองก็ได้เช่นกันค่ะ ไพ่ใบต่อไปนะคะ เรามาดูกันว่าปีนี้ท่านจะพบเจอเรื่องราวใด ในด้านของนะคะดวงดาวดวงชะตาบ่งบอกว่าดวงของท่านกำลังจะดีขึ้นค่ะ จะเกิดปาฏิหาริย์เรื่องราวข่าวดีสิ่งที่ดีๆอย่างเช่นพรที่ท่านขอสิ่งที่ท่านอธิษฐานจิตขอพรไว้ ตั้งแต่หลายปีที่ผ่านมาอาจจะเกิดผลในปีนี้นะคะ เป็นปีมหามงคลของท่านหรือชาวราศีสิงห์อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ขออภัยค่ะ ครั้งยิ่งใหญ่ในชีวิตของท่าน มีชื่อเสียง ลาภยศนะคะ รวมถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การมีโชคมีลาภก้อนโต หรือว่านะคะการได้สร้างสิ่งที่ดีๆทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จความมั่งคั่งร่ำรวยเกิดขึ้นได้ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าดวงแต่ละท่านแต่ละคนใครจะเป็นผู้โชคดีเนาะ เพราะว่าคลิปนี้หมอควีนทำแบบภาพรวมค่ะ ไม่เฉพาะเจาะจงดวงท่านใดนะคะ เป็นแบบดวงโดยรวมของ ผู้ที่เกิดราศีสิงห์ลัคนาสิงห์นั่นเอง ก็ขอให้ท่านผู้ชมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังด้วยนะคะ ดังนั้นนะคะ สัญญาณข่าวดีเหตุการณ์การเปลี่ยนแปลงปาฏิหาริย์ที่กำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านค่ะ ก็ขอให้คิดบวกคิดสิ่งที่ดีๆเข้าไว้นะคะ เราจะดึงดูดแต่สิ่งที่ดีๆเข้ามาในชีวิต สิ่งไหนไม่ดีคนไหนไม่ดีเราก็ตัดทิ้งไปค่ะ เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่มีคำว่าสายนะคะสำหรับตัวท่านชาวราศีสิงห์ทุกท่านทุกคนค่ะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของ ราชาถือดาบ ความหมายคือหนึ่งดาบนี้ท่านจะต้องสู้ต้องลุยด้วยตนเอง คาดหวังกับใครไม่ได้ รอคอยกับใครไม่ได้ค่ะ ต้องลงมือทำด้วยตนเองถึงจะประสบความสำเร็จ รวมถึงนะคะ การศึกษาความรู้ การไปต่อนะคะ อย่าหยุดอย่าย่อท้อ ถึงจะเหนื่อยนะคะ ถึงจะเหนื่อยสักเท่าไหร่ ถึงอาจจะตัวท่านอาจจะรู้สึกว่าอยากจะหยุดกลางคัน ขอให้อดทนอีกสักหน่อยความสำเร็จกำลังจะเกิดขึ้นในชีวิตของท่านนะคะ แต่ถ้าการลงทุนตามหน้าไพ่บอกว่าระมัดระวังในเรื่องของการลงทุนกับคนอื่นอาจจะถูกโกงถูกเอาเปรียบได้นะคะ ตัวท่านเอง เป็นคนที่มีความสามารถมีสติปัญญาชอบศึกษาหาความรู้ แต่ทำคนคนไม่ขึ้นดังนั้นนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างต้องพึ่งพาตนเองเป็นสัดส่วนมากเลยนะคะ แล้วก็ในปีนี้ท่านอาจจะต้องมีการศึกษาเพิ่มเติม ฝึกฝนเพิ่มเติม เรียนรู้เพิ่มเติม แล้วก็ปีนี้จะเป็นปีที่ท่านเนี่ยรู้สึกเบื่อเบื่อเซ็งๆ แล้วก็อยากจะพักร่างกาย อยากจะหาที่สงบสงบอยากจะอยู่ลำพังและคิดอะไรเงียบๆสักพักหนึ่งท่านก็สามารถที่จะทำได้ค่ะ เพราะว่าบางสิ่งบางอย่างตัวท่านเองอาจจะ ให้เวลากับตัวเองน้อยนะคะ ไปง่วนอยู่กับการให้เวลากับผู้อื่นเป็นสัดส่วนมากเลยนะคะ ชีวิตดูวุ่นวายค่อนข้างวุ่นวายดูยุ่งเหยิงหน่อย แต่ว่ามันก็เป็นประสบการณ์ชีวิตนะคะทำให้ชาวราศีสิงห์เป็นคนที่ มีความ กระตือรือร้นนะคะ แล้วก็เรียนรู้กับประสบการณ์ต่างๆได้นะคะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ The Temperance ตัวท่านเองแน่นอนค่ะ เป็นคนที่ตรงไปตรงมา และก็ถ้าถูกคือถูกผิดคือผิดค่ะนะคะ จะเป็นคนที่ตรงๆนะคะ แล้วก็เป็นคนที่ถ้าไม่ผิดก็จะไม่ยอมเด็ดขาดเลย แล้วก็ สิ่งที่ท่านเนี่ย ต้องการ ท่านจะต้องทำให้ได้ความหมายคือหากท่านต้องการที่จะให้อยากได้อะไรอยากทำอะไรท่านจะทำมันให้สำเร็จนั่นเองนะคะเรามาดูกันต่อเนาะ ปีนี้อาจจะมีคนมาขอความช่วยเหลือท่านมีคนขอคำแนะนำคำปรึกษาเข้ามาเรื่อยๆค่ะ ไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ราชินีถือถ้วยนะคะเป็นการแจกทานบารมีนะคะถามว่าทำบุญปีนี้ทำอะไรถึงจะเฮงจะปังชีวิตดวงจะดีขึ้นนะคะการปล่อยปลาปล่อยสัตว์ต่างๆก็ช่วยได้ค่ะทำเรื่อยๆสะสมผลบุญนะคะแล้วก็ บางท่านมีคำถามหรือยังมีความคาใจมีความสงสัยอยู่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์จะช่วยฉันจริงไหม หรือทำแล้วจะได้บุญจริงหรือเปล่าแล้วทำไมบุญกุศลที่ฉันทำมากมายถึงยังไม่ย้อนกลับหรือว่ายังไม่มีอะไรมาช่วยฉันทำให้ชีวิตฉันดีขึ้นฉันติดอะไรวิบากกรรมอันใดทุกสิ่งทุกอย่างที่เป็นคำถามนะคะก็ขอให้ท่านเนี่ยอย่าได้สงสัยในบุญกุศลหรืออย่ากังวลไปเมื่อถึงเวลาสิ่งดีงามต่างๆมันจะย้อนกลับมาเองนะคะหลายๆท่านมี เขาเรียกว่ามีจิตใจที่เมตตาชอบช่วยเหลือชอบทำบุญสุนทาน สิ่งดีๆเนี่ยนะคะท่านจะได้พบเจอหรือว่าเขาเรียกว่าถึงเวลาบุญกุศลก็จะนำพาให้ชีวิตท่านเนี่ยดีขึ้นเองนะคะ King of Pentacles ราชาถือเหรียญคือโชคลาภที่จะเกิดขึ้นกับชาวราศีสิงห์ปีนี้มีดวงได้โชคก้อนโตจับเงินก้อนใหญ่เฮงๆปังๆมหาโชคมหาลาภนะคะ ก็เรียกว่าโชคใหญ่กำลังมานั่นเองแต่ไม่ใช่ทุกท่านทุกคนนะคะมันจะเป็นความโชคดีของท่านใดก็แล้วแต่ก็ขอให้สมหวังกันนะคะไพ่ใบต่อไปเป็นไพ่ของการถือดาบที่ต้องต่อสู้ฟันฝ่าอุปสรรคมันมีช่วงดีแล้วก็ช่วงไม่ดีขึ้นขึ้นลงลงแบบนี้ในช่วงจังหวะดวงชะตาของ ชีวิตของท่านนะคะชาวราศีสิงห์เหนื่อยแต่ก็คุ้มค่านะคะทุกสิ่งทุกอย่างเป็นบทเรียนเป็นความทรงจำหลายๆสิ่งหลายอย่างที่มันติดขัดนะคะไม่ว่าจะเป็นวิบากกรรมของท่านก็ตามแต่หรือว่าอุปสรรคหรือคนอิจฉาริษยาหรือว่าพลังงานลบๆต่างๆที่ไม่ดีที่ท่านต้องพบเจอปีนี้ถือว่าเป็น สิ่งที่ท้าทายกับชีวิตท่านมากเหนื่อยมากๆค่ะปีนี้เป็นไพ่ของ10ไม้เท้า การลงทุนลงแรงนะคะแล้วก็การจดจ่อหรือว่าสิ่งที่ท่านกำลังทำอยู่มันอาจจะเหนื่อยนะคะแล้วก็ทำให้ท่านเนี่ย รู้สึกเหนื่อยล้าเลยคือพยายามแล้วก็ทำมากมายแต่ทำไมมันถึงยังไม่ดีสักทีหรือว่าดีก็ดีไม่เยอะนะคะแต่ทำไมคนอื่นแทบจะไม่พยายามถึงดีมากมายอะไรต่างๆเนี่ย Seven of Pentacles ในที่สุดนะปีนี้ท่านจะมีในช่วงของช่วงเวลาอย่างเช่นขออภัยค่ะเช่นเดือน7 จะได้จับเงินหรือว่าธุรกิจจะเจริญรุ่งเรืองเฟื่องฟูนะคะ จะได้รับสิ่งที่ดีๆ อย่างเช่นนะคะ ปลูกพืชผักผลไม้ปลูกทำธุรกิจทำการเกษตร ก็จะได้รับผลตอบรับที่ดีมีลูกค้าหลั่งไหลเข้ามา หรือว่าท่านที่ทำธุรกิจเกี่ยวกับ ผลไม้นะคะ พืชเกษตรกรรมหรืออะไรต่างๆ ก็จะได้เงินเป็นกอบเป็นกำนะคะ ส่วนท่านที่ลงทุนก็จะมีผลตอบรับค่อนข้างดี โอเคค่ะ หมอควีนต้องขออภัยที่นะคะ อาจจะอ่านไพ่พูด ติดขัดบ้างในบางช่วงนะคะ ไพ่ใบสุดท้ายสรุปให้แล้วเป็นไพ่เดอะซันนะคุณ ไพ่เดอะซันชาวราศีสิงห์ปีนี้มีเกณฑ์ได้เฮ ได้เฮความหมายคือนะคะ มีโอกาสที่จะ ได้ไปท่องเที่ยวต่างประเทศ หรือว่านะคะมีโอกาสได้เงินก้อนพิเศษ การเฉลิมฉลองข่าวดี งานมงคลต่างๆ ความสุขกายสบายใจที่จะเกิดขึ้น รวมถึงนะคะ การได้ เขาเรียกว่าคลายหนี้สิน หรือว่าจะมีความโชคดีต่างๆที่หลั่งไหลเข้ามา มันเป็นไพ่ของการต้อนรับพลังงานที่ดี สิ่งที่ดีๆ รวมถึงนะคะ ต้นทานตะวัน คือแสงสว่าง บางท่านไปปฏิบัติธรรมจะได้ปัญญาได้แสงสว่างนะคะ ได้บุญกุศลบารมีเกิดขึ้น บางท่านนะคะที่รอคอยข่าวคราวเกี่ยวกับการมีบุตร ก็จะมีการตั้งครรภ์เกิดขึ้นในอนาคตบางท่านนะคะ ก็จะมีความโชคดีเกี่ยวกับข่าวดีเรื่องราวของครอบครัวคนใกล้ชิดใกล้ตัว การเลื่อนขั้นเลื่อนยศเลื่อนตำแหน่งนะคะ สัญญาณข่าวดีต่างๆเกิดขึ้นนั่นเอง ก็ขอให้ชาวราศีสิงห์ทุกท่านนะคะ ปีนี้เฮงๆรวยๆปังๆ สิ่งไหนที่มันติดขัดแล้วก็นะคะ แก้ไขหรือว่าเราก็ปล่อยให้เป็นหน้าที่จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ของคุณเองของท่านเอง อย่าไปกังวลมาก พรุ่งนี้ยังมีต่อเราก็ลุยก็สู้กันต่อไปนะคะ เหมือนที่บอกว่า ตราบใดที่เรายังมีลมหายใจ เราก็จะไปต่อได้เสมอ ให้กำลังใจตัวเองรักตัวเองให้มากๆอบกอดและขอบคุณในทุกๆสิ่งที่ท่านมีในวันนี้ ในอนาคตข้างหน้าสิ่งที่ท่านจะได้เจอมันก็จะดีขึ้นค่ะ ขอบคุณในทุกๆสิ่ง และขอบคุณล่วงหน้าไปยังอนาคตค่ะ วันนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ